สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวหงอกอีกแล้วนะครับ มื้อนี้บ่าวหงอกสิพาลงไปเก็บผักกูดป่าครับ มันเกิดจากธรรมชาติครับ อยู่ข้างบ้านพักบ่าวหงอกนี่ล่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะครับ ครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่ง โอ้ย อยากหกแน่เด้อพี่น้องเอ้ย ตามนางเอกเพิ่นลงไปเบิ่งครับ เพิ่นเก็บผักกูด แถวบ้านพี่น้องมีบ่ครับ ผักกูด ว่า <laughs> น้องเขาว่างามอยู่ครับ ผักกูดครับ มันกำลังออก ฝนตก มันไอ้ป่งใหม่บ่ครับ อยู่ทางใดน้อ ทางลงกะยากแน่พี่น้องเอ้ย สั่นกี่ดีอยู่ ครับ เบิ่งผักกูดพี่น้อง มื้อนี้ได้นางเอกเพิ่นมาเป็นนางเอกแบบให้มื้อน่ะ <laughs> ตามน้องเขาไปเบิ่งครับ ผักกูดผักหนาม ฝนตกเอื้อนไปเมื่อกี้ครับพี่น้อง มีบ่ ครับพี่น้อง ผักกูด ดอกกำลังงามครับ ผักกูดป่า หญ้ามันหุ้มหลายครับ เนาะ ครับ พอได้เก็บอยู่ครับ ออกหลายอยู่ เสียงอึ่งครับ ผักกูดพี่น้อง ทางบ้านพี่น้องเขาเอิ้นผักหยังครับเนี่ย เป็นนี่ผักเกิดจากธรรมชาติเองครับ ไร้สาร นี่ครับ หลายอยู่ครับ พอได้เก็บไปลวกจิ้มน้ำพริกอยู่ครับ พี่นางมาเอาไหมครับ เอานะ ได้สองก้าน
ก้านใหญ่อยู่เนาะ
ใช่ ใหญ่อยู่
ขึ้นมาเก็บที่นั่นแต่ว่าฮุกๆ ไปกัน
สิตามไปละบัดเถิด <laughs> ถึง เคยเห็นบ่ครับ ผักกูดพี่น้อง ผักกูดเกิดจากธรรมชาติครับ หน้าแล้งก็ออกอยู่เนาะ แต่ว่าออกบ่ค่อยหลายเนาะ
หน้าแล้งก็ออก แต่ว่ามันหัก มันบ่งามคือตะกี้
บ่คือหน้าฝนเนาะ หน้าฝนมันจะเป็นออกก้านใหญ่ เสียงอึ่งพี่น้อง อึ่งแดงไหม ต้นผักกูดแบบนี้พี่น้อง ที่ออก แถวทางอื่นเอิ้นผักหยังกันครับเนี่ย เกิดตามธรรมชาติครับ ผัก ผักธรรมชาติ เอาไปผัด ไปลวก กินกับน้ำพริกกะปินี่ แซ่บๆ พี่น้อง ผักผัดใส่น้ำมันหอย ผักกูด ผักกูดป่า อยู่ข้างบ้านพักบ่าวหงอกนี่แหละครับ ร่องห้วย ส่วนมากบ่าวหงอกก็บ่ค่อยได้ลงมาเก็บดอกครับ มีแต่ทีมงานเฮ็ดงานอยู่นี่ครับ เพิ่นพากันมาเก็บไปลวกไปกินครับ พี่น้อง ก้านกำลังงามครับ ผักกูด ผักหนามนี่บ่ค่อยออกเนาะอยู่นี่เนาะ
ผักหนาม
ผักหนาม
มันมีอยู่สะบก
บ่ค่อยมี แต่อยู่ทางในนั่นสิมี คุณอายุก้านหนึ่ง เลิก ฝนก็ตกเดือนไปวังหันพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ตกฝน ตามน้องนางไปครับ เก็บผักกูดมื้อนี้พี่น้อง ได้นางแบบเพิ่นมาเข้ากล้องให้ <laughs> นางเอกประจำศูนย์
การได้เลย
ฮะ ก้านใหญ่ดีอยู่เด้เนาะ ผักก็เก็บเลาะหม่องเลาะที่ทำงานนะครับ ผักธรรมชาติ ผักกูด ฟ้าก็ครึ้มมาพี่น้อง ตกไปวังหันฝน ที่เห็นก็เป็นสำนักงาน ก้านใหญ่ๆ พี่น้อง ผักกูด พุ้นนาง อยู่ปลายยอด <laughs> อยู่เทิงพุ้นน่ะ ก้านใหญ่บ่ใหญ่ เอาไหม
ฮะ
เอาโลด
ให้ค่อยยื้อเอาบ่
เออ เอาเลย ก้านใหญ่ อยู่สูงพี้ ทางพี้ก็มีพี้ ใส่มันหลุดออกจากไอ้พุ่มหญ้า ก้านใหญ่ครับพี่น้อง
งามคัก สูงคัก
เดี๋ยว อันนั้นกอเอาโลดนั่นเนาะ ตามน้องเขาไปเบิ่งครับ ผักกูด กูด ผักกูด เริ่มมาอีกแล้ว ว่าสิขึ้นหลังคาก็บ่ได้ขึ้น ฝนตกใส่ <laughs> หลังคาเพิงพี่น้อง ว่าสิขึ้นไปแกงบ่ได้ขึ้นไปจักเทื่อ ฝนตก ทางนั้นบ่ หาทางออกบ่พ้อแล้วพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้อง ต้นผักหนาม แต่ว่ามันบ่ค่อยออก บ่ค่อยอัน นี่ ผักหนาม เนี่ยครับ ผักหนาม ที่น้องเขาเก็บอยู่เป็นผักกูดครับ ผักหนามครับ เสียงฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย แหลกเปื้อๆ มาแล้วครับ เดี๋ยวตามน้องเขาออกไปก่อนครับ ฝนสิตกค่ำละ ออกไปเส้นนั้นเนาะ เสียงฝนเนาะ มาแล้ว <laughs> เสียงฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บัดเทื่อนะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ฝนมาแล้วครับ บัดนี้สิได้หลบฝนก่อนพี่น้อง <laughs> พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> ฝนตก หลบฝนนำก็สิบ่ทันพี่น้อง